สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกำไลทองพรหมโคตรอยู่ชั้นม ห้าทับสี่ เลขที่ ยี่สิบสี่ วันนี้จะมาเฉลยฟิสิกส์บทที่ สิบหก ไฟฟ้าและแม่เหล็กข้อที่ ยี่สิบแปด ค่ะ จากโจทย์เตารีดไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ ใช้กับไฟฟ้า สองร้อย โวลต์ ถ้านำมาต่อกับไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ จะได้กำลังไฟฟ้าเท่าใด แทนค่า P หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งพัน วัตต์ V หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ V สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ P สอง เท่ากับเท่าใด R เท่ากับ R หนึ่ง เท่ากับ R สอง ต้องหา R หนึ่ง ก่อน R หนึ่ง เท่ากับ V หนึ่ง ยกกำลังสอง ส่วนด้วย P หนึ่ง R หนึ่ง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ ยกกำลังสอง ส่วนด้วย หนึ่งพัน R หนึ่ง จะได้ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ส่วนด้วย หนึ่งพัน ได้ สี่สิบแปดจุดสี่ ต่อมาหา P สอง P สอง เท่ากับ V สอง ยกกำลังสอง ส่วนด้วย R สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ยกกำลังสอง ส่วนด้วย สี่สิบแปดจุดสี่ จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ส่วนด้วย สี่สิบแปดจุดสี่ ดังนั้น P สอง เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ จะได้กำลังไฟฟ้า สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ขอบคุณค่ะ